รู้จักกาชาปองกันไหมกาชาปองเป็นตู้สุ่มของเล่นที่โด่งดังมากๆที่ญี่ปุ่นหน้าตาจะเป็นประมาณนี้เลย ที่มาของกาชาปองเนี่ยมาจากการที่เราใส่เหรียญเข้าไป แล้วบิดคันโยก ตรงนี้จะมีเสียงคล้ายๆกัชชาหลังจากนั้นก็จะมีแคปซูลใส่ของเล่นไหลลงมาที่ราง ตรงนี้ก็จะมีเสียงปอง และนี่แหละคือที่มาของกาชาปอง ความเจ๋งของตู้กาชาปองเนี่ยก็คือของที่เราได้มาจากตู้มันจะสุ่มมาให้เรา คือเราเลือกไม่ได้ ปกติจะมีโปสเตอร์แปะไว้ที่ตู้ เราแค่จะเห็นว่าเรามีโอกาสได้ของเล่นชิ้นไหนบ้าง จากตู้กาชาปองตู้นี้ อ้าวแล้วมันเจ๋งตรงไหนวะเนี่ยสำหรับพี่นะมันเจ๋งตรงที่เราได้ลุ้นเนี่ยแหละ การที่เราอยากได้ของเล่นชิ้นหนึ่งมากๆ ตอนที่เรากดตู้กาชาแล้วได้แคปซูลมา จังหวะที่จะเปิดแคปซูลเนี่ยแหละ ใจเราจะเต้นแรงมาก ตื่นเต้นทุกวินาที ถ้าเปิดออกมาในตัวที่เราเล็งไว้ อารมณ์ก็จะเหมือนขึ้นสวรรค์เลย แต่แน่นอนสำหรับพี่เนี่ยส่วนใหญ่แล้วจะผิดหวังเศร้า แต่เนี่ยแหละคือเสน่ห์ของกาชาปอง คุณอาจได้ของเล่นที่คุณอยากได้ภายในกาชาปองรอบเดียว หรือคุณอาจจะเสียเงินเป็นร้อยเป็นพันบาท โดยที่ยังไม่ได้ของที่อยากได้เลยก็เป็นได้ ก่อนจะเข้าสู่คอนเทนต์หลักของเราขอเข้าสู่ช่วงอวด fan art ก่อนเลย ขอขอบคุณน้องสุภวิทย์น้องปัน น้องพิก SCH น้องนพรุษน้องคูกา น้องนิคม น้องพง น้องลุกสแตม น้องบีมบีม น้องบอสคิริโตะน้องจตุรพัฒน์รูปทุกรูปสวยมากเลยครับ ขอบคุณจริงๆครับ พี่จะเก็บไว้เป็นอย่างดีเลย ต่อไปก็เชิญรับชมคลิปต่อได้เลยครับ พอเวลาผ่านไปกาชาปองก็ถูกเอามาใช้กับอย่างอื่นมากขึ้น ไม่ว่าจะเป็นกาชาปองในเกม อันเนี้ยพี่โดนมาเยอะมากอย่างที่น้องๆรู้กันว่าพี่เนี่ยเป็นคนติดเกม พี่เล่นเกมมาเยอะ แต่พี่เนี่ยเล่นห่วยสุดๆ พอแพ้บ่อยๆเนี่ยพี่ก็ต้องแก้ปัญหาด้วยการสุ่มกาชาปองในเกม เพื่อตามหาตัวละครเก่งๆ หรือไอเทมเทพๆมาเพิ่ม เพื่อที่พี่จะสามารถเอาไปกระทืบคู่ต่อสู้ได้ แต่ปัญหาก็คือนอกจากฝีมือพี่จะห่วยแล้ว ดวงพี่ก็ยังซวยอีกด้วย พี่สุ่มไปเถอะ10 20 รอบ 100 รอบ ตัวละครดีๆไอเทมเทพๆก็ไม่มาหาพี่หรอก เราเรียกอาการแบบนี้ว่าเกลือ ซึ่งพี่เนี่ยเปิดจนเกลือจะเต็มตัวอยู่แล้ว แต่ถ้าสมมติว่าพี่สามารถเอาชนะคนที่พี่เคยแพ้ได้ ระบบของเกมก็จะพาพี่เนี่ยไปเจอคนที่เก่งกว่าเดิม เพื่อให้พี่แพ้อีกรอบ แล้วอยากจะเปิดกาชาปองมากขึ้น วงจรแบบนี้จะเกิดขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆไม่รู้จบ เรียกได้ว่ามีบ้านขายบ้าน มีรถขายรถมาเติมเกมกันเลยทีเดียว ดังนั้นถ้าน้องๆดูคลิปนี้อยู่ตั้งสติก่อนเปิดกาชานะครับ หรือถ้ามาในยุคสมัยนี้กาชาปองอีกแบบที่คนรู้จักกันอย่างแพร่หลายก็คือกล่องสุ่มหรือที่บางคนเรียกว่ากล่องจุ่มนั่นเอง กล่องสุ่มได้รับความนิยมถล่มทลายมากๆในช่วง 1-2 ปีที่ผ่านมา โดยเฉพาะกล่องสุ่มจากป๊อปมาร์ทเนี่ยแหละที่พี่เห็นสาขาไหนคนมันก็แน่นหมดเลย บางครั้งต้องต่อคิวเพื่อเข้าร้านก็มี และพอเดินเข้าไปในร้านเนี่ยคนก็แน่นอย่างกับปลากระป๋องกว่าจะเดินเข้าไปถึงกล่องจุ่มที่อยากได้ก็แทบจะเป็นลม สิ่งแรกที่พี่ทำก่อนจะซื้อก็คือ พี่จะหยิบกล่องสุ่มขึ้นมาเขย่าเพื่อดูว่าข้างในเนี่ยจะได้ตัวที่เราอยากได้ไหมถ้าเราอยากได้โมเดลตัวที่มันใหญ่ๆหน่อย เวลาเขย่าเนี่ยก็จะหนักกว่าปกติ โอ้โห กล่องนี่แหละตัวที่อยากได้ชัวร์พอพี่มั่นใจเนี่ยพี่ก็จะเอาไปจ่ายเงิน แล้วค่อยๆแกะอย่างมีความสุขก็จะรู้ทีหลังว่าไอ้บ้าเอ้ยแม่งคนละตัวทำให้เราเนี่ยอยากกลับไปสุ่มเพิ่มเรื่อยๆ อีกรอบอีกรอบนะอีกรอบละกันอ้ายไม่ไหวแล้วโว้ยซื้อยกบล็อกแม่งเลย แบบเนี้ยได้ครบทุกตัวแน่นอน แต่คงต้องงดข้าวไปหลายวัน แต่รู้ไหมว่านอกจากกาชาปองภายในเกมกับกาชาปองที่เป็นกล่องสุ่มแล้ว มันยังมีกาชาปองอีกแบบหนึ่งที่เราเห็นกันอยู่ทุกวัน แต่เราไม่เคยสนใจมันเลย นั่นก็คือกาชาปองชีวิตของเรานี่แหละ พี่อายุ 34 ปีแล้ว พี่บอกเลยว่าชีวิตของคนเราเนี่ยมีเรื่องให้ต้องเจอกาชาปองทุกวันตั้งแต่เด็กยันโต คือมันไม่แน่นอนจริงๆ เอาเรื่องที่พี่เจอตั้งแต่ตอนเด็กๆเลยเนี่ยก็คือการสุ่มห้องเรียน ตอนประถมเนี่ยของพี่ทุกๆ ปีเวลาเปิดเรียนวันแรกจะมีการประกาศรายชื่อเพื่อนๆในห้องกับคุณครูประจำชั้น ตอนเช้าพี่ก็จะตื่นมาด้วยความตื่นเต้นว่า ปีนี้กูจะไปอยู่กับห้องไหนวะเนี่ย จะได้อยู่กับเพื่อนๆไหม ถ้าไปดูรายชื่อแล้วมีเพื่อนๆที่เราสนิทอยู่ด้วยเนี่ยอารมณ์ก็จะแบบสบายแล้วเว้ยปีนี้สนุกแน่นอน แต่ถ้าเกิดเรากระเด็นไปอยู่ห้องที่ไม่มีคนรู้จักเลย มันก็เหมือนกับสู่จุดเริ่มต้นใหม่อีกครั้ง ต้องไปเจอเพื่อนใหม่ที่ไม่รู้จัก และกว่าจะสนิทกันเนี่ยก็ต้องใช้เวลา แล้วที่มันหนักกว่านั้นก็คือการสุ่มได้คุณครูประจำชั้นที่ดุโอเคเลยคือพี่เคยเจอคุณครูมาทั้งสองแบบเรียบร้อยแล้ว การมีครูประจำชั้นใจดีเนี่ยมันทำให้เราผ่อนคลายสนุกกับการเรียนมากขึ้น และเราอาจจะอยากไปที่โรงเรียนทุกวัน แต่ถ้าเกิดเจอคุณครูแบบดุๆเนี่ยบอกเลยว่านั่งตัวเกร็งกันทั้งวัน แอบคุยในห้องเรียนกับเพื่อนๆก็ไม่ได้ ห้องเรียนจะเงียบมาก แถมคุณครูจะชอบมากับอาวุธคู่ใจก็คือไม้เรียว ถ้าใครลืมทำการบ้านหรือตอบคำถามในห้องไม่ได้ ก็เตรียมเจอเกมลงทัณฑ์ได้เลย การสุ่มเข้าห้องน้ำโอเคสำหรับน้องๆเนี่ยอาจจะยังไม่เคยเจอปัญหานี้ แต่สำหรับพี่เนี่ยนี่เป็นปัญหาระดับชาติเลยนะเว้ยเพราะพี่ปวดขี้นอกบ้านบ่อย และการเข้าห้องน้ำนอกบ้านเนี่ยแม่งเหมือนกับดักสุดๆ ปกติในห้องน้ำจะมีหลายห้องให้เราเลือก ถ้าเกิดเราปวดขี้ไม่มาก เราก็จะต้องค่อยๆดูว่าในห้องน้ำนั้นน่ะมีอุปกรณ์พร้อมใช้งานไหมที่ฉี่ตูดกระดาษชำระโถส้วมพอเราเช็คเสร็จแล้วเราถึงจะขี้อย่างสบายใจ แต่ถ้าเราปวดมากๆจนทนไม่ไหวเราก็ไม่มีทางเลือกต้องเข้าห้องน้ำแบบสุ่มไป ถ้าดวงดีก็ไม่มีอะไรเสียหายเราก็จะขี้ได้อย่างมีความสุข แต่ถ้าเกิดดวงซวยเราก็เจอที่ฉี่ตูดพลังเยี่ยวแมว ไม่ก็กระดาษหมด ไม่ก็โถส้วมพัง เราก็ต้องมานั่งปวดหัวหาทางแก้ปัญหาเหล่านี้อีก พี่เคยเจอตอนไปเที่ยวเชียงใหม่อยู่ครั้งหนึ่งปวดท้องจนทนไม่ไหว พอขี้เสร็จปั๊บเจอที่ฉี่ตูดเสีย กระดาษก็ไม่มี พี่ก็ต้องรอให้คนเนี่ยออกจากห้องน้ำให้หมด แล้วพี่ค่อยย้ายห้องน้ำในสภาพที่กางเกงอ่ะยังกองอยู่ที่เข่าอนาถชิเป๋งการสุ่มตอบคำถาม กลับมาที่โรงเรียนกันอีกครั้งนะครับ เวลาที่คุณครูสอนแต่ละคาบเนี่ยมันเป็นเรื่องปกติที่นักเรียนเกือบทุกคนจะรู้สึกเบื่อ เลยมีการแอบหลับบ้าง แอบเล่นมือถือ แอบกินขนมหรือแอบนั่งเมากับเพื่อนๆ ดังนั้นสิ่งที่คุณครูใช้เพื่อแก้ปัญหาเหล่านี้ก็คือ การสุ่มตอบคำถามนั่นเอง เพื่อเช็คว่านักเรียนตั้งใจเรียนหรือเปล่าอ้ายนี่มันกาชาปองแห่งความสิ้นหวังชัดๆ ซึ่งปกติเนี่ยคุณครูจะชอบถามก่อนเลยว่า มีใครตอบข้อนี้ได้ไหม เงียบกันทั้งห้อง เอาจริงๆครูรู้อยู่แล้วแหละว่าไม่มีใครตอบได้หรอก ซึ่งแป๊บหนึ่งอ่ะครูก็จะหยิบใบรายชื่อออกมา แล้วก็เริ่มสุ่มจากเลขที่ไม่ก็ชื่อจริง จังหวะนั้นเนี่ยบอกเลยขนลุกกันทั้งห้อง พี่เชื่อว่าในใจทุกคนเนี่ยกำลังสวดอ้อนวอนต่อพระเจ้าอยู่ อย่าเป็นกู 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 และไม่รู้ว่าพี่ไปทำเวรกรรมอะไรไว้หวยจะมาออกที่พี่ตลอดเลขที่43 BermZaaa ครับบอกสูตรพื้นที่วงกลมมาสิ2 พายอาร์ครับผิดนั่นมันพื้นที่รอบวงเนี่ยเธอไม่ตั้งใจเรียนเนี่ยเอาแต่เล่นทั้งวันและโตไปจะไปทำอะไร จากนั้นก็ด่าพี่ต่อจนตัวพี่เนี่ยหดลงแล้วหดลงอีกอายก็อายพี่ก็เลยคิดในใจว่าทำไมต้องเป็นกูวะความฝันทำไมคนเราถึงฝันตอนนอนรู้ไหมพี่ไม่รู้แต่พี่เชื่อว่าถ้าน้องๆทุกคนเลือกได้เนี่ยน้องๆทุกคนก็อยากนอนหลับฝันดีถูกไหมครับเพราะการนอนหลับฝันดีเนี่ยทำให้เรามีความสุขพอตื่นขึ้นมาเนี่ยเราก็จะสดใสไปทั้งวันแต่ถ้าคืนไหนที่เราฝันร้ายเนี่ยพอตื่นขึ้นมาเราก็จะซึมไปเลยยาวๆแต่ในชีวิตจริงเนี่ยเราควบคุมความฝันไม่ได้พอเรานอนทีไรเนี่ยก็เหมือนเราหมุนกาชาความฝันทีหนึ่งโชคดีก็ฝันดีโชคร้ายก็ฝันร้ายพี่จำได้เลยว่าพี่เคยฝันอยู่ครั้งหนึ่งในฝันเนี่ยพี่กำลังเดินอยู่กับแฟนนี่แหละจู่ๆทุกอย่างก็มืดลงและพื้นก็ถล่มพี่ตกลงมาที่ไหนก็ไม่รู้มองอะไรก็ไม่เห็นแล้วจู่ๆก็เริ่มมีบางอย่างวิ่งเข้ามาหาพี่เชี่ยนั่นมันผีนี่หว่าในฝันเนี่ยพี่ต้องวิ่งหนีผีนานมากแต่สุดท้ายแล้วพี่ก็หนีไม่ทันไอ้ผีตัวนั้นเนี่ยยื่นมือมาจับพี่ได้และพี่ก็สะดุ้งตัวตื่นขึ้นมา เหงื่อพี่เนี่ยชุ่มเต็มเตียงเลยน่ากลัวมากแต่บางครั้งการนอนหลับฝันดีเนี่ยก็ใช่ว่าจะดีเสมอไปพี่เคยแอบชอบผู้หญิงอยู่คนหนึ่งชอบจนเก็บไปฝันเลยในฝันเนี่ยเรารักกันมากจับมือกันมีความสุขเป็นความฝันที่โคตรดีแต่พอนาฬิกาปลุกปุ๊บตื่นขึ้นมาพี่ก็พบความจริงว่าเราทั้งคู่ไม่ได้เป็นอะไรกันพี่เนี่ยซึมหนักเลยแบบนี้มันโหดร้ายยิ่งกว่าการนอนฝันร้ายอีกและกาชาปองอันสุดท้ายก็คือชีวิตคนเราเนี่ยแหละคนเราเลือกเกิดไม่ได้ครับบางคนเกิดมารวยบางคนเกิดมาจนสิ่งเหล่านี้เราเลือกไม่ได้แต่สิ่งที่เราทำได้ก็คือยอมรับมันและใช้ชีวิตอย่างมีความสุขซะพี่เชื่อว่าสุดท้ายแล้วอะครับทุกคนจะเจอความสุขของตัวเองได้อย่างแน่นอนไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับบ๊ายบาย